สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีแม็ก
เพลงนี้อย่าฝันเลยนะคะ ฟังแล้วมันแบบพริ้วมากเลย ไอเดียเริ่มแรกเลยดีกว่ามาจากไหนสำหรับเพลงนี้
ไอเดียเริ่มแรกเลยนะฮะก็คือนอนไม่หลับครับ คุณพ่อลูกหนึ่งครับที่แบบว่าต้องมีเวลาของตัวเองใช่ไหมถามตัวเองว่าทำไมเราถึงไม่นอน ก็เลยได้คำตอบว่าความฝันที่มันดีแล้วเนี่ยถ้าเกิดตื่นมาเจอความจริงแล้วมันไม่ดีเหมือนในฝันก็อย่าฝันเลยดีกว่า
คือเอาจริงๆดูจากการที่เราแก้ปัญหาในเรื่องที่ผ่านๆมาเวลามีดราม่าอะไรก็ตามเราดูเป็นคนแบบลุยดูเป็นคนเผชิญกับปัญหาเลย ซึ่งดูแตกต่างจากเพลงนี้ที่ดูเหมือนแบบเฮ้ยหลบดีกว่าไม่เผชิญปัญหาดีกว่า
จริงๆผมก็เก็บไปฝันนะครับผมฝันว่าแบบมีคนตามมาด่าผมถึงบ้านอะไรงั้นเราไปตื่นให้เขาด่าจริงๆเลยดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยลุยครับเราโตแล้วอ่ะเราก็แค่บอกว่าสิ่งที่เราคิดเป็นยังไงแล้วคนที่อยากให้เราเปลี่ยนความคิดเนี่ยมันไม่ได้นะถ้าเกิดว่าเราไม่ฟังกันอะไรเงี้ยคือเหมือนกับเพลงเลยคือเพลงอ่ะบอกว่าเราเอาแต่คิดแล้วเราไม่อยู่ในความจริงเนี้ยมันก็เท่านั้นอะไรเงี้ยผมก็แค่แบบว่า live life แล้วก็แบบชนชนมันไปชนชนมันไป
อยู่กับความจริง
ถูกต้องครับ
เลิศมากค่ะ มีอะไรที่เราได้เรียนรู้จากการแก้ปัญหาเหล่านั้นไหมคะ
คนอื่นเขาไม่ต้องเข้าใจเราขนาดนั้นก็ได้แบบว่าคือเราแค่เป็นตัวเองที่สุดแค่นี้มันก็เหนื่อยแล้ว
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าแม็กจะเป็นคนดูแบบ soft ๆหน่อยคราวนี้เราเรียนรู้อะไรมาจนถึงทุกวันนี้ที่เราโตขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยจริงๆเราเผชิญหน้ากับมันได้
ก็เจ็บมาเยอะครับแล้วเราก็คิดว่าแบบว่า ถ้าเจ็บแล้วเรามันต้องมาเหนื่อยกับการแบบว่าแอบตัวเองอีกก็ไม่รู้จะทำทำไมอะไรเงี้ยก็แบบเป็นตัวเองไปเลยดีกว่าในฐานะที่เราเป็นศิลปินน่ะแล้วเราเล่าเรื่องของตัวเองเป็นเรื่องราวเป็นสิ่งที่เราเป็นจริงๆ ถ้าเกิดว่าเราไม่เป็นตัวเองเขาก็คงจะไม่เชื่อในเพลงเราอะไรเงี้ยซึ่งในเพลงของผมเนี่ยมันจะมีความประชดประชันสูงมากผมก็ใช้เพลงในการแบบเหมือน พูดเป็นนัยยะว่าสิ่งที่ผมคิดเป็นอย่างเงี้ยแต่คนก็จะไม่เข้าใจว่า สิ่งนี้พูดถึงอะไรกันแน่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเพลงหลังจากนี้มันก็จะค่อนข้างแบบเป็นตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ย
โอเค ได้เลยคราวนี้มาพูดถึงตัว MV หน่อยดีกว่านะคะเพราะว่าใน MV เพลงนี้ที่เห็นกันว่าฟ้าสาริการับบทเด่นนำเลยทำไมถึงต้องเป็นคนนี้คะสำหรับ MV ตัวนี้
ฟ้าเป็นผู้หญิงที่แสดงดีมากผมชอบตั้งแต่เขาเล่นหนังพี่เต๋อแล้วก็ ตาเขาเป็นคนที่ตาเศร้ามากผมคิดว่าเขา capture สิ่งที่ผมเป็นได้อะไรเงี้ย แล้วเขาก็ทำได้จริงๆคือแบบน้ำตาสั่งได้ตาเศร้าสั่งได้แล้วเล่นอยู่คนเดียวร้องเพลงแทนผมอะไรเงี้ยมันก็คิดถูกมากๆที่เป็นฟ้า
เหมือนให้เขาเล่าเรื่องราวแทนเลยเนาะ
ใช่ใช่
แล้วคนนี้แนวดนตรีจากซิงเกิลที่แล้วมาถึงซิงเกิลนี้มีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างเพลงนี้จะเป็นแนวไหน
ผมมีความ alternative อยู่ในตัวก็คือ alternative ตัวนี้มันแปลว่าแบบเราเป็นทางเลือกได้ว่าแบบสมมุติว่าคุณอยากจะฟังเนื้อเพลงแบบนี้หรือแบบอยากจะฟังทำนองแบบนี้ก็ลองมาฟังผมก็ได้อะไรเงี้ยแต่ผมก็จะใส่หยอดความเป็น character แต่ละเพลงไว้ต่างกันอย่างเพลงนี้จะเป็น soul เพลงก่อนนั้นเป็น folk เพลงแรกจะเป็น big band อะไรเงี้ยแต่ความเป็นผมก็ยังมีสอดแทรกอยู่ก็อยากให้เพลงนี้เป็นเพื่อนของคนที่นอนไม่หลับช่วงนี้ที่ใครต้องการความสุนทรีอาจจะมีเรื่องแบบสิ่งที่ต้องคิดเยอะอย่างโควิดน้ำท่วมผมอยากให้เพลงนี้เป็นเพื่อนคุณครับสามารถฟังได้ทุกๆแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งครับผม
วันนี้ขอบคุณแม็กมากเลยนะคะ
นะครับ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากแม็กซ์เจนมานะนะคะเพลงนี้เพราะแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยกับอย่าฝันเลยลองไปหาฟังกันดูได้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วลาทุกคนไปก่อนสวัสดีค่ะ
สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO29 ค่ะ